งานที่เข้าร่วมประชุมเกือบ 20 หน่วยงานก็จะเป็น หน่วยงานหลักในการให้ข้อมูลให้ข้อคิดเห็นนะครับ ส่วนเครือข่ายสตรองของพี่น้องประชาชนก็ถือว่าเป็นผู้ร่วมสังเกตการณ์ที่จะรับฟังว่าหน่วยงานต่างๆให้ข้อมูลแล้วมีแนวทางแก้ปัญหาอย่างไร เราอาจจะ สามารถมีแนวทาง ที่ชัดเจนขึ้นในการประชุมครั้งนี้ หรืออาจจะต้องมีการ รับฟังข้อมูลเพิ่มเติมอีกในระยะต่อไปก็ขึ้นอยู่กับการประชุมในวันนี้นะครับเพราะความคาดหวังในการประชุมในวันนี้ในเบื้องต้นก็คือ การรับฟังจากหน่วยงานต่างๆ แล้วก็ดูว่า ข้อติดขัดมันอยู่ตรงไหนนะครับแล้วเราจะช่วยแก้ปัญหาได้อย่างไร ก็รับทราบว่าพี่น้องประชาชนก็ได้รับผลกระทบนะครับ แต่ผมขอย้ำว่าอยากจะขอให้การประชุมของหน่วยงานต่างๆในวันนี้เนี่ยเป็นการประชุมที่เราพูดกันบนพื้นฐานของข้อมูลนะครับ แล้วก็ร่วมกันหาทางออกในการที่จะแก้ไขปัญหาโดยเอาพี่น้องประชาชนเป็นศูนย์กลางเป็นตัวตั้ง นะครับ แล้วก็ย้ำว่าในรูปแบบการประชุมจริงๆแล้วเนี่ยเครือข่ายสตรองของพี่น้องประชาชนที่เข้ามาในวันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้สังเกตการณ์นะครับ มาร่วมรับฟัง ข้อคิดเห็น มาร่วมรับฟังการหารือของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ว่าเราจะมีแนวทางในการดำเนินการยังไง แล้วหลังจากนั้นเราก็จะลงพื้นที่ไปดูโรงกรองน้ำ เพื่อจะได้เป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาของเราด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านนายอำเภอแล้วก็ทุกหน่วยอีกครั้งหนึ่งที่มาร่วมประชุมในวันนี้นะครับ ก็เชื่อว่าจะได้รับฟังข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งที่จะนำไปสู่การที่เรามี ทางออกมีข้อยุติของปัญหาร่วมกันนะครับ หัวใจสำคัญของการทำงานของผู้ตรวจการแผ่นดิน เราไม่ได้มาชี้ถูกชี้ผิดนะครับ เราจะมาหาทางว่าทางออกของปัญหาที่เป็นไปได้มากที่สุด แล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนให้กับชุมชนนั้นมีทางออกอย่างไรบ้างนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่าน อีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาร่วมประชุมในวันนี้ แล้วก็ ท่านที่สนใจมาร่วมสังเกตการณ์มารับฟังการประชุมในวันนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่ระเบียบวาระที่ 2 เรื่องเพื่อทราบนะคะดิฉันขออนุญาตแจ้งว่านอกจากเครือข่ายของสตของสำนักงานปปชแล้วนะคะ ในวันนี้เราก็ยังมีในส่วนของเครือข่ายผู้นำชุมชนนะคะ เครือข่ายอาสาสมัครประจำหมู่บ้านและชุมชน รวมถึงเครือข่ายสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็ผู้แทนของสำนักงานปปชจังหวัดหนองคายนะคะ ที่จะได้มาเข้าร่วมสังเกตการณ์การประชุมหารือแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในวันนี้ด้วยนะคะ ในส่วนของเรื่องเพื่อทราบนะคะ ประเด็นของเรื่องร้องเรียนมีที่มาจากการที่มีประชาชนนะคะ มีการยื่นหนังสือร้องเรียนไปยังผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะ เมื่อประมาณเดือนสิงหาคม 2567 นะคะ ในประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องความเดือดร้อนที่ได้รับจากการใช้น้ำประปานะคะ ในพื้นที่ตำบลท่าบ่อนะคะ ก็เป็นปัญหาที่ทางผู้ร้องเรียนเนี่ยได้สะท้อนปัญหาว่าเป็นปัญหาในเรื่องของคุณภาพน้ำ น้ำมีสีขุ่น แล้วก็ไม่สามารถใช้ในการอุปโภคบริโภคได้ แล้วก็ได้รับปัญหาความเดือดร้อนนี้มาเป็นเวลาที่ นานอยู่พอสมควรแล้วนะคะ ก็อยากให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเข้ามาช่วยในการแก้ไขนะคะ ในส่วนเรื่องนี้เองทางสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเองก็ได้มีหนังสือสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากจังหวัดหนองคายนะคะ จากเทศบาลตำบลท่าบ่อนะคะ ในการที่จะชี้แจงข้อมูลเบื้องต้นให้เราทราบถึงปัญหาอุปสรรค รวมถึงการดำเนินการที่ผ่านมาของหน่วยงานนะคะ ว่าได้ดำเนินการไปอย่างไรบ้างนะคะ แต่ด้วยความที่ เป็นปัญหาที่มีความซับซ้อนนะคะ ทางท่านผู้ตรวจการแผ่นดินเองก็ได้มอบให้สำนักสอบสวน3นะคะ ลงมาประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเมื่อวันที่ 23 มกราคม 2568 นะคะ โดยวันนั้นเนี่ยมีการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำนวน 15 หน่วยงานนะคะ ก็จะเป็นพวกท่านที่วันนั้นเราได้มาคุยหารือกันระดับหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ได้มีการลงพื้นที่ด้วย ซึ่งจากการประชุมหารือในวันที่ 23 มกราคม 2568 นะคะ ก็พอจะสรุปปัญหาอุปสรรคได้ดังนี้นะคะ ก็คือปัญหาเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 ด้านที่เราพบนะคะ ปัญหาแรกก็คือปัญหาจากตัวระบบประปานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบสูบน้ำมีแรงดันต่ำที่มี สภาพเสื่อมโทรม ระบบไฟฟ้าไม่มีประสิทธิภาพและไม่ปลอดภัยนะคะ ระบบผลิตน้ำประปาก็คือตัวระบบกรองน้ำที่เดี๋ยว หลังจบการประชุมเนี่ยเราจะลงพื้นที่ไปดูเนี่ยก็มีสภาพชำรุดทรุดโทรมแล้วก็ไม่มีประสิทธิภาพ รวมถึงถังน้ำแข็งเองก็อาจจะไม่เพียงพอสำหรับการผลิตน้ำประปาด้วยนะคะ ระบบที่ 3 ก็คือระบบส่งน้ำประปา ก็คือท่อน้ำที่จะส่งไปยังบ้านเรือนของประชาชนนะคะ ซึ่งบางส่วนเนี่ยเป็นส่วนใหญ่เลยเป็นท่อ รุ่นเก่า 30 ปีขึ้นไปนะคะ เป็นท่อใยหินและมีการฝังลึกเกิน 1 เมตรนะคะทำให้เวลามีปัญหาความเดือดร้อนท่อแตกในการที่จะไป ซ่อมแซมเนี่ยต้องใช้เวลานานนะคะ ในส่วนตรงนี้เองก็เป็นปัญหาที่ได้รับการสะท้อนมา ปัญหาที่ 2 ก็คือปัญหาในเรื่องคุณภาพน้ำประปานะคะ เนื่องจากว่าระบบการผลิตน้ำประปาและการส่งยังไม่มีคุณภาพเพียงพอนะคะ ก็สะท้อนมายังในส่วนของประชาชนเองก็ให้ข้อมูลในเรื่องของ น้ำที่มีลักษณะขุ่นนะคะ ไม่สามารถใช้ในการบริโภคได้ ในการอุปโภคเองก็อาจจะต้องไปมีมาตรการแต่ละครัวเรือนเพื่อจะนำไปใช้ เช่นอาจจะต้องติดตั้งเครื่องกรองน้ำเพิ่มนะคะ รวมถึงในเรื่องของความต้องการใช้น้ำประปาของประชาชนในพื้นที่ตำบลท่าบ่อก็มีเพิ่มม ขึ้นนะคะก็ได้ข้อมูลว่าจากเดิมเนี่ยอาจจะรองรับ ความต้องการใช้น้ำประปาอยู่ประมาณ 3,000 ครัวเรือน แต่ปัจจุบันอาจจะเพิ่มมาเป็น 5,000 ครัวเรือนนะคะ ซึ่งอันนี้เองก็มีผลต่อในกระบวนการผลิตรวมถึงคุณภาพของน้ำด้วยนะคะ ปัญหาที่ 3 ก็คือปัญหาเรื่องงบประมาณนะคะ ปัญหาเรื่องงบประมาณเนื่องจากว่า กองการประปาของเทศบาลตำบลท่าบ่อเป็นการดำเนินการที่เป็นรูปแบบของเทศพาณิชย์นะคะ และก็ เป็น ท่านเองก็มีความมุ่งหมายที่จะไม่แสวงหากำไร แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือต้นทุนในการผลิตน้ำประปาของท่านสูงกว่าจำนวน ค่าน้ำที่มีการเรียกเก็บกับประชาชนนะคะ ในส่วนนี้เองก็เลยเป็นปัญหาที่ทำให้ มีการขาดทุนในการประกอบกิจการในเรื่องของประปามาโดยตลอด ประเด็นที่ 2 ก็คือทางเทศบาลตำบลท่าบ่อเองก็ไม่สามารถที่จะตั้งงบประมาณรายจ่ายทั่วไปเพื่อจะมาใช้ในกองประปาได้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นการประกอบด้วยเทศพาณิชย์กิจการเทศพาณิชย์รวมถึงอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการนำเงินสะสมมาใช้ด้วยนะคะ ก็เป็นปัญหาด้านงบประมาณที่ทางเทศบาลได้ให้ข้อมูลมา ประเด็นที่ 4 ก็คือในเรื่องของปัญหาด้านบุคลากรนะคะ ก็ได้รับทราบว่าบุคลากรของกองประปาเนี่ยมีข้าราชการที่ดูเรื่องนี้อยู่ 2 ท่านนะคะ แล้วก็ที่อีกสัก 10 ท่านก็อาจจะเป็นลูกจ้างนะคะ แล้วก็อาจจะไม่มี ในส่วนของความรู้ในเรื่องของที่เป็นเรื่องเฉพาะในเรื่องประปาโดยตรงนะคะ ที่จะแก้ปัญหาในเรื่องนี้ได้ ก็เลยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ในเรื่องของการบริหารจัดการของการประปาของเทศบาลตำบลท่าบ่อเนี่ยอาจจะยังทำให้คุณภาพน้ำไม่สามารถที่จะตอบ โจทย์ต่อความต้องการของประชาชนได้นะคะ ในส่วนของการดำเนินการที่ผ่านมาก็ได้รับทราบว่าเทศบาลตำบลท่าบ่อเนี่ยก็ได้ดำเนินการในส่วนของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ในเรื่องต่างๆตามที่เกิดปัญหาไม่ว่าจะเรื่องของ ท่อน้ำประปาแตกนะคะ รวมไปถึงการจัดซื้อเครื่องสูบน้ำเพื่อมาใช้ในเรื่องของ ป้องกันไม่ให้มีปัญหาในเรื่องของระบบน้ำไม่เพียงพอในการที่จะผลิตน้ำประปานะคะ รวมไปถึง ในเรื่องของการเปลี่ยนกรวดทรายในการกรองในระบบของการผลิตประปานะคะ แล้วก็ในเรื่องของการ ที่จะมีการล้างโรงกรองปีละ 2 ครั้ง รวมถึงถังน้ำใส ซึ่งก็ได้ทราบว่าเมื่อช่วงที่ผ่านมาก็ได้มีการล้างถังน้ำใสครั้งใหญ่ ไปหนึ่งครั้งนะคะ ซึ่งก็ยังไงในตรงนี้เดี๋ยวอาจจะต้องสอบถามว่าผลหลังจากที่มีการดำเนินการดังกล่าวเนี่ย ผลของน้ำประปาเป็นอย่างไรนะคะ ส่วนระยะกลางที่ทางเทศบาลได้ทำดำเนินงานนะคะ ก็คือโดยการขอรับการสนับสนุนเงินงบประมาณจากโครงการจัดหาแหล่งน้ำบาดาลระยะไกลเพื่อแก้ไขปัญหาพื้นที่ภัยแล้ ซ้ำซากดิบน้ำเค็ม ประจำปีพ.ศ. 2568 นะคะ ซึ่งก็ได้รับความอนุเคราะห์จากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะคะ แล้วก็ได้มามีการเจาะสำรวจดูแล้วนะคะ แล้วก็เห็นว่ามีความเป็นไปได้ที่จะสามารถดำเนินการ 3 จุดนะคะ 3 พื้นที่ ซึ่งจะเป็น 2 พื้นที่ที่จะ สามารถที่จะดำเนินการแล้ว ช่วยเหลือหรือบรรเทาระบบประปาที่มีอยู่ได้ประมาณ 2,000 ครัวเรือน ส่วนอีกจุดหนึ่งเนี่ยจะเป็นจุดของในโรงพยาบาลใช่ไหมคะ ก็อันนั้นจะเป็นในเรื่องของการใช้ของโรงพยาบาล ก็ถ้าดำเนินการได้พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนและอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับจุดพื้นที่ตั้งของโครงการ 2,000 ครัวเรือนก็น่าจะได้รับผลประโยชน์ในการที่จะลดความเดือดร้อนในส่วนนี้นะคะ ส่วนระยะยาวนะคะ ก็ทาง ได้คุยกันแล้วก็ทาง ได้ข้อสรุปว่านอกจากโรงผลิตที่เราของงบประมาณนะคะทาง ท่านนายกก็บอกว่าได้มีการเสนอโครงการในปี 69 นะคะ เพื่อจะมีการปรับปรุงและเพิ่มประสิทธิภาพระบบการผลิตน้ำประปานะคะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างดำเนินการในการเรื่องของการจัดสรรในการยื่นคำของงบประมาณประจำปี 2569 นะคะ ทั้งหมดเบื้องต้นนะคะก็เป็นข้อมูลที่ทางสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้ลงมาแสวงหาข้อเท็จจริง แล้วก็ได้รับข้อมูลประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขออนุญาตนำชี้แจงกับที่ประชุมเบื้องต้นตามนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ